พี่ไก่ ไม่ได้อยู่แล้ว สอง ล้าน สาม ล้านบาทต่อเดือน ต้องเพิ่มขึ้นอย่างน้อยคือ สี่ เท่าคือ สิบ ล้านบาทต่อเดือนกับ Happy เอ็ม พี เอ็ม ถ้าวันนี้หลายท่านที่เป็น Diamond Crown หนึ่งแสน บาท วันที่ สิบหก มิถุนายนที่ Impact เมืองทองธานี ณ วันนั้นรายได้ของท่านจะต้องเป็น สี่ถึงห้า แสนบาทต่อเดือน เพราะฉะนั้นครับต้นปีหน้าครับ เราเนี่ยวันนี้เราอยู่ด้วยกันเนี่ยเป็นผู้นำองค์กรทั้งหมดเลยของ Happy เอ็ม พี เอ็ม นี่คือผู้นำหัวกะทิของ Happy เอ็ม ทั้งหมดปรบมือท่านครับ ถ้าปีหน้าทั้งปีเนี่ยวันที่หนึ่งมกราเราเริ่มต้นมาเนี่ยทุกท่านในห้องนี้ร้อยกว่าชีวิตกับผู้บริหาร Happy เอ็ม พี เอ็ม กับ President กับทุกคนเนี่ยเดินหน้าเล่นเกม เอ็ม พี เอ็ม Happy Coffee Go เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราเองครับในงาน Impact
รวย
ตั้งเป้าเลยครับ Impact จะรับตำแหน่งอะไรครับ ตั้งเป้าเลยครับ ถ้าเพิ่งเข้ามา Diamond Crown ถ้าทำงานมาแล้ว สองสาม ปีตั้งเป้า President เลยครับ มันไม่มีช่วงไหนจะขึ้นตำแหน่งได้ง่ายเท่ามิถุนายนปีหน้า
โอ้ย
และมันไม่มีเวทีไหนศักดิ์สิทธิ์และใหญ่เท่าเวที Impact Arena เมืองทองธานีครับ เพราะฉะนั้นผมอยากฝากทุกท่านจังหวะเวลามาถึงแล้วนะครับ ปีหน้ามุ่งนะครับทำตลาดกาแฟอย่างเดียวนะครับ แล้วที่เหลือการสร้าง awareness การสร้างเครื่องมือเนี่ยเป็นหน้าที่ของ Happy เอ็ม พี เอ็ม ปีหน้าจะเป็นหนึ่งปีที่ Happy เอ็ม จะทุ่มงบประมาณทุกอย่างส่งเสริมในการสร้างรายได้แบบทวีคูณให้กับสมาชิก Happy เอ็ม พี เอ็ม นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับผู้นำทุกท่าน